โหน้องชาย
ครับ
เอาจริงนะเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตที่ผมหวั่นมากเลยนะ
ยังไง เพราะ
หวั่นเรื่องสคริปต์ที่สุดว่าวันนี้คริสจะพูดอะไรกับผมบ้าง
<laughs> ผมบอกเลยนะฮะ
เพราะทุกวันที่ผมเจอหน้าเขานะ
ครับ
ที่ตึกเราไปตึกอ่ะเขาบอกว่าพี่เตรียมตัวเลย
ครับ เออเตรียมตัว
เดี๋ยวพี่เตรียมตัวเลย
วันนี้นะผมต้องบอกนะฮะเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
ผมเจอกับพี่แกงส้มนะครับผมจะเรียกเขาว่าโบร
ครับ เออ
เป็นพี่ชาย
ครับ
ทุกวันนี้นะฮะ ซี อี โอ Riser Music นะครับ
อย่าอย่าอย่า เกินไปครับเกินไปเกินไปเกินไป
ไม่ไม่เกินไปไม่เกินไป
เกินไป
เราต้องเรียกเราเราต้องเรียกพี่ชายผมว่าบอสแล้วนะ
อย่า นี่เกินไป
ใช่ไหมครับพวกเราทุกคนครับ
ผม
จริงๆผมผมดีใจมากที่
ครับ
พี่มาดูแลพวกผมผมพูดจริง
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่เพราะว่าเราเรารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ได้มาทำงานชิมลางครั้งแรกคือเพลงนอนไม่พอ
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
พี่แกงส้มเป็นคนดูแลเพลงนี้ให้กับผมนะครับตอนนั้นยังไม่มี
ครับผม
Riser เลย
ใช่ครับตอนนั้นเหมือนว่าได้รับโอกาสครับมาช่วยดูโปรเจกต์นี้ให้กับคริส
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ดีใจมากเพราะจริงเพลงนั้นน่ะก็เป็นเพลงที่ผมรักมากๆดีใจที่พี่มาช่วยดูแลจริงๆครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วเรื่องแต่งงานเนี่ยยังไง
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะ จากเรื่องงานแล้วมันข้ามไปเรื่องแต่งงานได้เลยเหรอ
เอ้ามันคล้ายๆกันอยู่แล้ว
จริงเหรอ
วันนี้ซ้อมาไหม
โทษนะซอเดินมาส่งตั้งแต่เนี่ยก่อนที่
ผมรู้ว่าซ้ออยู่ตรงไหนมานี่
อะไรอะ คิดใจเย็น
มานี่ ซ้ออยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ซออยู่นี่ซออยู่นี่เห็นปะ ซออยู่นู่น
ซ้อยืนหน่อยฮะ
ซอซอยืนดูอยู่
เยอะดิ
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปีหน้าใช่ไหม
ปีหน้า
ปีหน้าเลิกงามยามดีแน่นอน
ครับผม
ว้า
ก็คือลากกูขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเป็นพยาน
ว ถูกต้องฮะ
ถูกไหม
เอาง่ายว่าถ้าถ้าผมพูดขนาดเนี้ยพี่ยังไม่ขอพี่หมาเลย
ถูกไหม
<laughs> กดดันโอเคนะซอนะโอเคนะโอเคนะ
จะบอกว่าจะบอกซอว่าไม่ต้องห่วงนะผมไม่หมาแน่นอน
เน่ เฮ้ยพี่ชายผมดีใจจริงอ่ะจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเว้ย ไม่ลืมน้องนะขอไปร่วมงานนะ
ไม่ลืมไม่ลืมเพราะว่าพี่อยากให้มีคนมาร้องเพลงให้พี่ด้วย
อ๋ออยู่แล้วแล้วไปร้องมีค่าตรงค่าตัวไหมอะไรไง
มีมีมีเป็นเป็นข้าวสามกล่องเช้าเช้ากลางวันเย็นเช้าคือ
ข้าวสามกล่อง
sound check
อ๋อ
เอ่อกลางวัน run through แล้วก็ตอนเย็นก็โชว์จริง
อ๋อข้าว อ๋อ
ข้าวสามกล่อง
ข้าวกองนี่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ รอเล่น
หยอกหยอกผมยินดีด้วยจริงๆครับซอยินดีด้วยนะครับผมขอเสียงดังให้กับพี่แกงส้มหนึ่งทีครับผม
เออเออ ครับผม ครับผมครับ
เดี๋ยวมานี่ก่อนเมื่อสักครู่นี้เราร้องเพลงอะไรนะพี่ชาย
นี่ยังยังจะพาอีก เมื่อกี้เราร้องเพลง Knock Knock ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงเอ่อที่โด่งดังมากจากศิลปินจากศิลปินคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขามากความสามารถมาก
น็อกน็อก โด่งดังมากจริง ศิลปิน Riser Music อีกหนึ่งท่าน
ต้องเป็นน้องชายที่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ทุกอย่างแล้วก็เรื่องการเต้นเนี่ยเขาไม่เป็นสองรองใคร
ทุกอย่างจริง ใช่
แล้วยิ่งเพลงนี้คือเหมาะเขามาก
ทำทำ เหมาะมากทำได้ทุกอย่างจริงนะฮะอะไรที่ไร้สาระมันทำได้หมดเลยนะฮะ
ครับ เดี๋ยว
หยอกครับหยอกวันนี้
เจ้าของเพลงมาไหมวันนี้
วันนี้เจ้าของเพลงมาด้วยอยู่ไหนฮะลุกขึ้นยืนหน่อยครับผม ไฟต้องจับไฟต้องจับแล้วไฟต้องจับแล้ว
คุณณนนท์นะครับ
ขอเสียงดังๆนนท์กองพันหน่อยฮะ